Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของลุงพลนะครับ แล้วก็เอ็มนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ตรงกันนะครับ คือวันนี้นะครับ ก็ตอนเช้านะครับ ก็ได้มาทำบุญนะครับ ว่าจะมาทำบุญตักบาตรใส่บาตรเช้าๆนะครับ เราดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวรอพระก่อนนะครับ ตอนนี้รอพระก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ ก็มาใส่บาตรวันเกิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ วันนี้หลังจากเมื่อวานมีโชคแล้วนะครับตากล้องก็จะเสกเหมือนเดิมนะครับ ยัง error อยู่ครับตอนนี้ ดูดูมันดูมันเขารอดูมันรอนะครับตัดตัวด้วยเนี่ยโมงกว่าแล้วนะครับ พระยังไม่มานะครับ รอนะครับ รอครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะครับ เพื่อที่จะตักบาตรวันเกิดนะครับ วันครบรอบ วันคล้ายวันเกิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอ รอพระอาจารย์ เมื่อกี้มีทีเด็ดนะครับ อยู่ทางนี้ งวดต่อไป งวดต่อไป หาเพื่อนบอก ตัวหนาครับ สี่ใส่ตัวหนาด้วยกันเลยนี่นะครับ ทีเด็ดนะครับ สิบสี่นะครับ สี่หนึ่งปลาใบมาให้แล้ว ก็คือบอกตะเว้นนะวะ ว่าจะออกเมื่อวาน
เนาะ
ถือก้อนได้เปรียบเนาะ
งวดงวดที่แล้วอ่ะฝันว่ารถตู้เพิ่นนี่ได้ขึ้นอยู่กุฏนี่อืมหลวงพ่อก็แต่งห่มผ้างามงามห่มผ้าไหม
สิบหกมันบ่
หก สี่หกสี่หนึ่งศูนย์
หกหนึ่ง อืมเข้าไปเลยป่ะครับเนี่ยอ๋อรอบาทก่อนนะครับเอามาคุยกันก่อน นี่ก็เป็นวัดที่เรามาเมื่อวานเนาะที่เรามาถ่ายตอนถูกลอตเตอรี่นะครับมาท่านไปขึ้นเงินอยู่คือร้านทองป่ะ
น้ำท้องแล้วมันอะไรไว้
อืมต้องไปขึ้นร้านทองนะครับ
แต่ว่าคันทกสมันก็ลำมีลำไรแล้วได้ถ่ายเอกสารลงเลยอันนี้บัตรประชาชนเข้าไปแล้วก็วางปุ๊บ
<laughs> ก็เดี๋ยว ให้จ่าเสกนะพาไป
รับมันหันพร้อมเลย
ก็ไปดูบรรยากาศที่วัด สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์นะครับ ซุ่มๆก็ไปโบสถ์ ลงโบสถ์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีงานนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปหรือว่ามาไลฟ์สด ให้ดูนะครับ มาทำบุญทำโรงทานอะไรประมาณนี้เนาะนะค่อยหาโอกาสมาทำ ก็ เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ ก็เดี๋ยวอวยอวยพรวันเกิดให้ลุงพลนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะครับ พระเอ็มก็ขอให้ลุงพลนะครับมีความสุขมากๆนะครับมีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงนะครับ สำหรับคดีทุกๆคดีก็ ขอให้ยกฟ้องทุกคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับสู้ต่อไปนะครับเอ็มก็จะเป็นกำลังใจจะอยู่เคียงข้างลุงกับป้าตลอดไปนะครับ Happy Birthday นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งไปถึงกกอกนะครับคลิปนี้ Happy Birthday ลุงพลนะครับ สิบเจ็ดสิงหาเหมือนกัน อยู่ดีมีแห้งนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลุงพลก็ ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะครับปกติก็ทำงาน ทุกวัน ไม่มีเหนื่อยล้านะครับทำแต่เช้ายันเย็นนะครับ เดี๋ยวรอระหว่างรอนะ วันนี้ก็น่าจะมีการจัดงานเนาะเห็นแว่วๆว่าที่นัดหรือเปล่าจะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่เห็นแกพูดวันอาทิตย์นัดก๋วยเตี๋ยวว่าจะมี เอฟ ซี เลี้ยงวันเกิดลุงนะครับที่หน้าบ้านก็รอดูสถานการณ์นะครับ ที่บ้านกกอกนะครับวันนี้น่าจะ มีฮาทั้งวันนะครับ ถือว่าเป็นวันดีเนาะ นี่นะครับหลวงปู่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่บาตร
กันตายกันตั้งแค่นี้ แค่นี้แหละไปเอาปูออกมาก็พอ
ต้องเปิดก่อนนะ ดูบรรยากาศภายในกุฏิของ เจ้าอาวาสนะครับ วัดป่าพลเพชรของเรา กุฏิวายนะครับเดี๋ยวรอรออาจารย์ครับรอพระอาจารย์ หมุนมันเกิดกู ใส่ได้หรอ
ใช่เลย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง นะ ความสุขความเจริญ
ไป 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 ไป
สิลาเลยครับ
ไปแม่ นี่
อยู่ไอ้ นบคอเนี่ยครู
ไป
เออนะ
ครับก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ รับพรแล้วนะครับ จาก พระอาจารย์เจ้าวาดวัดป่าโพนพระเจ้า อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ ของอำเภอศรีธาตุแล้วก็อำเภอพังสามหมอนะครับ วันนี้ก็อิ่มบุญนะครับ อิ่มบุญเต็มที่ก็ได้ ของดีมาด้วยนะครับ วันนี้ แล้วก็มีฝ้าย ฝ้ายสีนะครับ จาก ปุรัตเนาะเป็นปุรัตเนี่ยเนาะ มันชื่อปุรัตนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะขออวยพรให้กับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอให้พี่พี่ เอฟ ซี มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันเกิดวันนี้ก็ขอให้ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะขออวยพรให้กับตัวเองนะครับ ให้เอ็มมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ขอให้เอ็มเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ขอให้มีโอกาส ถ้ามีโอกาสเนาะ อยากติดในร้อยนะครับ ถ้ามีโอกาส ถ้าไม่มีก็ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อกับแม่นะครับ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็คงไม่มีวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีจ่าเอ็มในวันนี้ ขอขอบคุณพ่อเข็มแล้วก็แม่อ้วนนะครับ ที่ทำให้เอ็มได้เกิดมาวันนี้มีจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเป็นคลิปทำบุญตอนเช้านะครับ สั้นๆประมาณสักสิบนาทีนะครับ ก็อิ่มบุญนะครับ อิ่มบุญทุกๆท่านนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้า ตอนนี้ที่กกอกสนุกแน่นอนเกาะติดสถานการณ์ได้เลยนะครับ ที่กกอก คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ